เตรียมตัวไปเทปูนนะครับแล้วก็รอรับ เอฟ ซี ก็จะเสร็จภารกิจนะครับ ก็อยู่นี่ ดูนั่นดูนี่
เขียวน้ำเงิน ครับ
โอ้
ไปยายหมอนเร็ว
โอ้ยแม่
กำลังเดินมา เป็นกำลังยางมาอยู่ครับ เก้าสิบเก้านาง
ดูแลดีมากครับเปิดลม
เย็นดีครับ เย็นดี อะไรอะไร ผมสายอย่างนั้น สาย กำลังมันกำลังตีกัน ไม่ใช่ผมนะพี่พี่
ไปยายหมอน มือมองกล้อง
ชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
กี่รอบเลยสามร้อยสาม
สาธุนะครับ
ลำผลไม้เก้าอย่าง บายสีหนึ่งคู่ <laughs> บายสีหนึ่งคู่นะคะก็มาแก้บน ให้องค์ปู่ปาริจิตนาคราชปู่ยศวรรณนาคาแม่ย่าสารพีโสดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้จงรับรู้รับทราบข้าพเจ้า นางสาวสุธิดา สิงหทวีทรัพย์นะคะ พร้อมครอบครัวนะคะ ได้มาตามทำตามสัญญาทำตามสัญญาที่ได้บนไว้แล้วนะคะ ก็ขอให้องค์ปู่ ปาริจิตนาคราชประทานพรให้ครอบครัว เจ้าสุธิดาค่ะ ก็ขอให้ ขอพร้อมทอบพร้อมครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข อย่า บนบน อ๋อก็ได้สารสำเร็จแล้วนะคะ ก็ได้มาแก้บนแล้วนะคะ ก็ขอให้องค์ปู่รับรู้รับทราบ ค่ะ ก็ขอให้ครอบครัว สุธิดาเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืนหน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหล ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไป ด้วยเทอญ
จัดแถวสวยๆนะครับ สลับเป็นฟันปลานะครับจะสวยนะครับจะเห็นทุกคนเลยนะครับ แถวหน้ายืนห่างแล้วก็แถวหลังก็เป็นฟันปลาก็สลับไปสลับมานะครับจะสวยงามมากนะครับ ความงามจะเกิดขึ้นได้นะครับด้วยความพร้อมเพรียงนะครับของนางรำเก้าสิบเก้าท่านทั้งหมดไทยบ้านนอกมาอยู่ข้างหน้านี่รำสวยๆนะ กับลุงวางนะ อย่าไปแอบอยู่ข้างหลังเมื่อไหร่จะรอทันทีล่ะ เออ ครับ เชิญคุณสุธิดานะครับนั่งดู การรำถวายองค์พ่อปู่นะครับปาริจิตนาคราชนะครับก็ขอให้นะครับครอบครัวของคุณสุธิดานะครับ ญาติมิตรสหายทุกๆทุกท่านนะครับที่ ได้ ทำกิจการนะครับขายอสังหาริมทรัพย์นั่นก็คือที่ดินได้เรียบร้อยนะครับเป็นผลสำเร็จวันนี้ก็เลยมาแก้บนนะครับหน้าองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับก็ขอให้ครอบครัวของคุณสุธิดานะครับมีความสุขความเจริญนะครับด้วยอายุวนะสุขภละ พรอันใดอันประเสริฐยิ่งนะครับก็ขอให้ ประสบผลพรนั้นนะครับกับทุกคนทุกท่านในครอบครัวของท่านด้วยนะครับก็วันนี้ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับท่านด้วยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบคม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนีกกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออที่ลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านละละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
บ่อันบ่บนอันบ่บนอันบ้านสวนต่อ <laughs> บนต่ออีกเด้อ เออ เออต่ออีก อีกทีนึงเลยเนาะ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาคู่พร้อมดอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเดี๋ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระพ่อดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้ โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
นี่
เฮีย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 
มันมันเบิ่งอยู่
เฮีย
ติดตามอยู่เลย
เฮีย เฮีย เฮียเฮียเฮีย เฮีย ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี
ยายเป็นลมได้
โอ้ยนอใจพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักขุนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้ามั่งหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อโส
ยายสู้ขนาดนี้
โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชา
ดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร อวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยน้อใจฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
จบไปนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ
ไรว่ายายอ่ะ
ก็ขอให้พรนั้นนะครับ
ไรว่ายาก
กลับคืนไปสู่นะครับครอบครัวคุณสุธิดานะครับ
ถ่ายรูปนางรำมาแฮะ